ไข่ไก่เด้อแม่ ไข่ไก่ใบใหญ่ลูกโตๆมาแล้วเด้อค่ะไข่ไก่แผงละร้อยมาแล้วเด้อแม่
ฮะกรอกได้เลยครับ กรอกได้เลย อหย่างอหย่าง เออ เก้าสิบห้าบาทป่ะ
ให้เรา กินก่อน
ใส่ตู้เย็นไว้เด้อ ถ้าใครเขาก็ซอยก็ได้ครับสิถือซอย สิเมา สิเมาเงินคน
บอกว่านั่งเป่าไม่จ้านั่งเป่าเลย
เล่นกับสปอนเซอร์เนี่ย ถ้ามันเย็น
แม่เดินไข่ไก่ ด้านหน้าด้านไหนด้านซ้ายด้านขวาต้องการอยากจะได้ไข่ไก่ก็เอิ้นเอาคนเอาเด้อแม่เด้
ครับ
อเอิ้นเอาคนเอาไข่ไก่ ไม่เงี้ยลูกโตๆมา
ก็เอาเต็มมากก็ได้มันหนัก น้อยตั้งเลิกก่อน
อะไรนะ พันทวีหรือว่าพันละวี
ตามเขานี่
ฟาร์มทวี ฟาร์มอย่างฟาร์มไก่บ่
อืม เราอยู่ใกล้กันแต่ว่า พี่ดาก็มาเปิดปากปลาอยู่
นี่ไส
ที่ตัวขางที่ปากว่าที่นี่
มันมีตั้งแต่อยู่ไอ้พันพันพันละวีพันทวีน่ะ
เออนั่นแหละ
อยู่น่ะ อยู่ไอ้รถโตโยต้าน่ะ
เมื่อนั้นอันบ่ฟาร์มไก่บ่แม่นหม้องขายของ
ไม่ใช่เขาว่าอยู่รออยู่ใกล้ๆ เออ
เรามาขายอยู่นี่แต่ว่า แต่ว่าอยู่งานปีหน้าก็จะมาเปิดป้าปลาอยู่มัน น่าตัดต่อคนอย่างที่ก็อยู่ในห้องได้อยู่
ฮะ
แค่นี้มันต่างกันในห้องไป
ตาเขาอยู่ผมเนาะ
โอ้ย แต่คือว่าขวบตั้งแต่เมื่อคืนนี่จ้ะมันเอาไว้ไม่อยากเลย
โอ้ถามมันเลยสองมื้อตั้งมื้อก็กอดอยู่มื้อ
ไม่ต้องหมดเลยอย่าตามแบบ
อืม มันก็แล้วค่ะ
อันนี้แดดที่เท่าไหร่เนี่ย
เดี๋ยวที่สาม
เขาเจ้าเขาก็ล่างเขาเลย เปิดบ้านบ้านก่อนด้วยเนาะ ตากมันแต่ละหน้ากับสองเดือน
เออ
ตาก สามเดือนสองเดือน สามเดือนนะเออ ตากสองเดือน
เขาสีบ่เขาสีเบิ่งบ่
อันเกี่ยวว่าอย่างมันสูงกว่าที่หน้ากูหยอง
สี เกี่ยวมันสูง เขาเจ้าเขาก็แก่เต็มที่เพราะเรื่องเรื่อง
เออเกี่ยววันศุกร์เกี่ยววันศุกร์เพราะว่า วันเสาร์ก็ไปเกี่ยวเขาอยู่หน้าเนาะ ไปเกี่ยว
เขาไป บ่เป็นอย่างมาก่อนแล้วสิเป่าว่าคุณเราจะได้ทั้งเราบริเวณสอบผ้าไว้นะพี่
เออที่ไว้รวด
อืมนี่คนละเนี่ย
เพราะอะไรค่าเขาก็คือปฏิจายอีกแค่สองเดือนอย่างมันมุนปวด
เขาทุกอย่างมันเป็นเกี่ยว
มันก็อกกันแบบนี้นะ มันสองมันก็อกกันอยู่เนาะ
แม่นบ่ ที่ว่าเอาเข้าไปสีที่ว่าโป้งหักแค่ตัว เออ เพราะว่า เขาน่ะเวลาเราใส่สอบไว้น่ะ มันจะมีความชื้นออกมาอีกเด้
เดี๋ยวไปตีมันกินผมยอมไม่จะตีมันกินลองดู ได้หลายอยู่เด้แต่ว่าหนึ่งเดียวหนึ่งเดียว
เออเสียงก็สิเป็นหยังเนาะกับกาลาคาไฟเนาะ
เยอะสิบบาท
เออ เอาคือบ่บอกเขามาเอาเท่าไหร่เขาบอกแค่มืออยู่เนาะ
เดี๋ยวกูดู
แค่มันเป็นรถเกี่ยวเขา มันเป็นรถเกี่ยวเขาเนาะ
เราไปตีมีขาลูกน้อง
แล้วไปปี
อืม
ไปปนี่
ผู้ใดก่อน
ไปปนี่
ไป
โอ้มันก็สุกคักจนเหลืองแล้วเนาะ
คุณเป็นเกี่ยวมันน่านะถ้าเป็นหนึ่งถ้าเป็นคนเกี่ยวถ้าเป็นกี่เนี่ยเราตาสองแบบก็ดีเขากินก็รวดเป็นบ่อยตัว
ลองบีบเพิ่นก็ได้มันสุกแท้วะ
เลี้ยงแบบ
มันเหลืองแดดซื่อๆ
ก็ว่าเรื่องอะไรเขาก็ดีสิ้นเดือนนี้
บ่แล้วเนาะ เพราะว่าประมาณกลางเดือน ไรละพัน
เออเรื่อง เดือนกลาง กลางเดือนนี้แบบ กลางเดือนนี้ก็หายบ้างเลย
พวกถ้าติดกำหนดอยู่
บ่พูดละเอียนน่ะเขาว่าเลยอยู่
แล้วเนี่ย จะวางปลายเดือนเลย
ซุ่มนกก็ขอ
ว่ามันได้เขา ได้เขาพูดถึงว่าสภาพ
เฮียนเนี่ยขายมันเข่า
ตกไป
เบิดเขากินเบิดทุกคนแล้ว
ก็เหมือนอีกว่าหาปีว่า
บัวสอบกูมี สามสิบหก สามสิบสี่สอบหนึ่ง
ทำให้ต่อก็เบิ้ลนะถึงแล้วเขาก็นั่ง
บอก
เออ
มันล่าเลย
ตอนนี้เนี่ยเรืออะไร
โอ้ยเมื่อเกี่ยวหน้าเขาก็เก็บเลยมาหลาย
เนี่ย
มัน
สอบนี่สอบสามสิบกว่าสอบ
ก็เรา
สอบมันมีนั่งบอลเล่น เดี๋ยวถามจังไหนจังไหน
สอบมันก็ไม่กินเลยเลยเป็นเอียงเอาเทียบไปแหละ
เราขยันเกี่ยวแล้วก็ยังเป็นหนึ่งก็แหงก็ดีแล้ว แต่นี่มัน
เอาแต่ละคำคำของคน
ใช่ใช่
โอ้ย สิไล่เฮ็ดหยังมีขวานใส่โลก
ใช่แจ็คสอบอ่ะ แต่ว่าสี่สิบคน
แต่ก็ถึงสี่สิบอยู่
ยังฮอดร้อยกว่ายังอยู่นี่
จะยากนิดหน่อยหมักหน่อยหมักเดียว
บอกยังกินอย่าปลาไปแล้วก็ตาก ปลา
ความหลายอยู่ใครได้กินน้ำเนี่ยแก่กินน้ำเนี่ย
รถเนี่ยเดี๋ยวก็เพื่อเขาจะ
ว่าผมมีอะไรกินหรอ
แค่กินกินก็เขาบอกกิน
หลายเกิดขึ้นพ่อก็กินเยอะ พ่อมันนั่น
ฮะ สามสิบสาม
สามสอบ
นี่จะสอบ สี่สอบ
ก็สีว่า ก็สีว่า
ประมาณเขาก็หาสองแหละ
อืมตะกองหน่อยๆอยู่หันนั่งใด
เกาซุ่มอะไรนะกูว่า
อืมอะไรก็ประมาณแปดสอบ โอ้ยน้องไปเอาเสือกมามัดโลด เอาอันเอาฝุ่นหนึ่งเด้อฝุ่นหลายๆเลย
เดี๋ยวเขามีไก่ว่า มีไก่ได้เงินสักสองสามสอง ไก่
หัวเราเสือกในเด้อ
มันกับโบใหญ่ปานนั้น ก็หนึ่งคนให้มาขายที่ไปตามสอบที่ไปตามให้ไปตามไปตาม
ตัวน้ำมันอีกไม่หันหาต่อ
ซื้อว่ามันก็หาสิบสอง ก็หรอกก็เลยพ่อ
หกเจ็ดสอบ
สอบอันนี้ก็คือ
ฮะ
คืออะไร คือปียังไงสี่สิบอ้าวคือสิบ่ว่าบอกให้ คือสิได้หน่อยสิบ่ว่าอีก
โอ้ สอบที่ว่าทำกันวะ ให้สอบไม่ก่อนก็ได้ ผมไม่ได้วิ่งสามตัว
เด้อ
อิหยังน่ะ อันนี้มันคือค้างวะเวิด
อืม
เอาใหม่